มีคำถามหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยสงสัยนะคะ หรืออาจจะเคยถกเถียงกันด้วยซ้ำ
ครับ
ว่าการวางเฉยที่ในทางพุทธศาสนาถือเป็นธรรมะชั้นสูง กับการเพิกเฉยหรือแบบนิ่งดูดายต่อปัญหาตรงหน้า
อืม
เส้นแบ่งจริง ๆ ของมันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ
โอ้โห เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องปรัชญา แต่เป็นเรื่องที่ส่งผลต่อการกระทำในชีวิตจริงเลย
อืม
คือความเข้าใจผิดในเรื่องนี้เนี่ย มันอันตรายกว่าที่คิด เพราะมันอาจจะนำคนไปสู่การให้เหตุผลเข้าข้างตัวเอง ในการที่จะไม่ทำในสิ่งที่ควรทำ โดยอ้างคำสวยๆว่ากำลังวางอุเบกขา
ใช่เลยค่ะ กลายเป็นข้ออ้างชั้นดีได้เลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบถึงแก่นเลยนะคะ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากอยู่ในมือ มาจากหลายแหล่งที่แบบแตกต่างกันสุดขั้วเลยตั้งแต่กระทู้สนทนาในเว็บบอร์ด
ครับผม
บทความธรรมะที่อธิบายลึกซึ้ง ไปจนถึงส่วนหนึ่งจากหนังสือของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอปยุตโต แล้วก็มีบทวิเคราะห์เชิงปรัชญาด้วย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการปะติดปะต่อข้อมูลทั้งหมดนี้ เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่า อุเบกขาที่แท้จริงเนี่ยคือสภาวะแบบไหน แล้วเราจะแยกมันออกจากความเฉยโง่ได้ยังไง
ถ้าจะให้เกริ่นนำแบบ กระชับที่สุดจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดนะครับ อาจจะพูดได้ว่าการวางอุเบกขาที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่รู้สึก
ค่ะ
แต่มันเป็นการรู้ครับ รู้จนกระทั่งวางความรู้สึกลงได้ต่างหาก
โอ้โห เปิดมาได้น่าสนใจมากค่ะ รู้จนกระทั่งวางความรู้สึกได้ งั้นเรามาเริ่มจากจุดที่คนสับสนกันมากที่สุดก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
คือการวางเฉยในแบบที่ตรงกันข้ามเลย คือเฉยแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว ซึ่งในทางธรรมเขามีศัพท์เรียกเฉพาะเลยว่า อัญญานุเบกขา หรือถ้าจะแปลให้เห็นภาพชัดๆ ก็คือ เฉยโง่
ครับ คำว่าอัญญาณก็แปลตรงตัวว่าความไม่รู้ พอมารวมกับอุเบกขา ก็คือการวางเฉยที่ตั้งอยู่บนฐานของความไม่รู้ องค์ธรรมหรือว่าแก่นแท้ของมันก็คือ โมหะ หรือความหลง ซึ่งเป็นอกุศลธรรมโดยแท้เลย ไม่ใช่คุณธรรมเลยแม้แต่น้อย
ในแหล่งข้อมูลที่เรามียกตัวอย่างไว้ได้เห็นภาพมากค่ะ สถานการณ์คลาสสิกเลย คือการเห็นคนกำลังจะตกอยู่ในอันตราย
อืม
อย่างเช่น เห็นเด็กกำลังจะจมน้ำแต่บางคนกลับนิ่งเฉย แล้วก็อ้างกับตัวเองหรือคนอื่นว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราต้องปล่อยวาง
นั่นเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างสุดโต่งนะครับ แต่ในแหล่งข้อมูลก็ชี้ให้เห็นตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราเข้ามาอีก
อย่างเช่นอะไรคะ
ใครกล้าพูด ไม่มีใครลงมือแก้ไข ทุกคนทำเป็นนิ่งเฉย แล้วบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาของฉัน หรือเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จัดการเอง นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของอัญญานุเบกขาในโลกยุคใหม่นะครับ คือความเฉยเมยที่เกิดจากความกลัว หรือความไม่ใส่ใจ แต่พยายามหาเหตุผลมาทำให้มันดูดี
เข้าใจเลยค่ะ หรือตัวอย่างเรื่องหลังคารั่วในบ้านที่เจอในบทความก็เหมือนกัน ฝนตกจนน้ำนองพื้น แต่ก็ปล่อยไว้อย่างนั้น แล้วบอกตัวเองว่า ฉันวางอุเบกขาแล้ว ซึ่งมันทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามคำถามสำคัญจริง ๆ นะคะว่า การกระทำแบบนี้เนี่ย
ครับ
คือสิ่งที่พุทธศาสนาสอนจริงหรอคะ
คำตอบที่ชัดเจนจากทุกแหล่งข้อมูลที่เรามีคือ ไม่ใช่อย่างสิ้นเชิงครับ
อืม
ในทางตรงกันข้ามเลย ความเฉยที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาแบบนี้ ในทางธรรมถือเป็นวิบัติหรือความเสื่อมเสียของอุเบกขาด้วยซ้ำไป มันคือการเฉยเพราะขี้เกียจ เฉยเพราะกลัว เฉยเพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไร ไม่ได้มีส่วนไหนที่เป็นคุณธรรมที่ควรเจริญเลยครับ
เอาละค่ะ พอเราเห็นภาพชัดแล้วว่าความเฉยแบบไหนที่ไม่ใช่อุเบกขา คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญ แล้วแก่นแท้ของอุเบกขาที่ถูกต้องล่ะคะ เป็นอย่างไร ในงานเขียนของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์น่ะ ท่านชี้ไว้น่าสนใจมากค่ะว่า อุเบกขาไม่ใช่แค่ความรู้สึกหรือ feeling เฉยๆ แต่มันเป็นภาวะที่อยู่เหนือขึ้นไปสู่ระดับของความรู้หรือ knowing คือปัญญา
การยกระดับจาก feeling ไปสู่ knowing เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญมากเลยนะครับ
ค่ะ
มันหมายความว่าอุเบกขาได้ไม่ได้เกิดจากหัวใจที่ด้านชา แต่เกิดจากสมองที่สว่างไสว
ถูกต้องค่ะ ท่านเปรียบเทียบคนเมื่อเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตไว้ 3 ประเภท ซึ่งดิฉันว่ามันสะท้อนภาพได้ดีมากเลย ประเภทแรกคือพวกที่ไม่รู้อะไรเลย
ครับ
พวกนี้ก็จะนิ่งเฉยไปตามเรื่องตามราว ก็คือพวกอัญญานุเบกขานั่นเอง ประเภทที่ 2 คือพวกรู้ครึ่งครึ่งกลางๆ พวกนี้จะตื่นเต้นโวยวาย กระโดดโลดเต้น ทำโน่นทำนี่แต่แก้ปัญหาไม่ได้จริง หรือบางทีอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง
ซึ่งคนประเภทที่สองนี่เราน่าจะเจอบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันนะครับ
จริงค่ะ
ที่น่าสนใจคือคนกลุ่มนี้มักจะคิดว่าตัวเองกำลังลงมือทำและมีประโยชน์ที่สุด พวกเขามักจะสับสนระหว่างการเคลื่อนไหวอย่างตื่นตระหนก กับการกระทำที่มีประสิทธิภาพ คือความจำเป็นที่ต้องทำอะไรสักอย่าง มันบดบังปัญญาที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องไปหมด
ประเด็นนั้นคมมากค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คนประเภทที่ 3 คือพวกที่รู้แจ้งตามความเป็นจริง
อืม
พวกนี้จะเข้าใจเหตุปัจจัยของเรื่องราวทั้งหมด มองเห็นภาพรวมว่าจะต้องแก้ไขที่จุดไหนเมื่อไหร่ คนกลุ่มนี้จะนิ่งเหมือนกันค่ะ แต่เป็นการนิ่งที่เปี่ยมด้วยสติ เป็นการนิ่งเพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม และพร้อมที่จะลงมือทำอย่างเฉียบคมและถูกจุด ซึ่งนี่แหละค่ะ คือคนที่มีอุเบกขาที่แท้จริง
ในหนังสือของท่านมีอุปมาเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก เรื่องสารถีผู้ชำนาญครับ
ค่ะ
ท่านให้เราลองนึกภาพคนขับรถม้า ตอนแรกที่ม้ายังพยศอยู่ ยังไม่เข้าที่เข้าทาง สารถีอาจจะต้องทั้งดึงบังเหียนทั้งใช้แส้หรือทำทุกอย่างเพื่อควบคุมม้าให้วิ่งไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ก็คือยังต้องต่อสู้จัดการกับความวุ่นวายอยู่ยังไม่นิ่ง
ใช่ครับ แต่เมื่อม้าวิ่งเข้าที่เข้าทางดีแล้วได้ความเร็วที่พอเหมาะ วิ่งตรงไปในเส้นทางแล้วเนี่ย สารถีที่ชำนาญจะนั่งนิ่งสงบเลยครับ แต่ไม่ใช่การนิ่งแบบหลับในหรือเผลอสติ
อืม
จิตของเขานั้นตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา พร้อมที่จะรับรู้และแก้ไขสถานการณ์ผิดพลาดได้ทันที ความนิ่งของเขาคือความนิ่งที่มาจากความเชี่ยวชาญ และความเข้าใจอย่างถ่องแท้
โอ้โห อุปมานี้สุดยอดมากค่ะ มันทำให้ดิฉันนึกถึงตอนหัดขี่จักรยานเลย
ครับ หัวเราะเบา
ตอนแรกเราจะเกร็งไปทั้งตัว จับแฮนด์แน่น พยายามจะทรงตัวตลอดเวลา มันดูวุ่นวายไปหมด แต่พอเราขี่เป็นแล้ว มันมีจังหวะหนึ่งที่ทุกอย่างมันเข้าที่ ร่างกายมันสมดุล เราไม่ได้ทำน้อยลงนะคะ แต่เราทำอย่างเข้าใจ
ใช่เลย
ความเกร็งมันหายไป เหลือแต่ความสงบในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า นี่คือการเปรียบเทียบที่ใกล้เคียงกันไหมคะ
เป็นการเปรียบเทียบในยุคสมัยใหม่ที่สมบูรณ์แบบเลยครับ คำที่คุณพูดว่าทำอย่างเข้าใจ หรือที่ผมอยากจะเสริมว่าเป็นความรู้ที่ฝังอยู่ในตัว นั่นคือหัวใจเลย
ค่ะ
ความตึงเครียดมันหายไป เพราะความรู้มันถูกซึมซับเข้าไปแล้ว นี่คือการเปลี่ยนแปลงจากการพยายามจะสงบ ไปสู่ความสงบที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งเป็นผลมาจากความเข้าใจ ท่านเปรียบว่าปุถุชนอย่างเราๆก็เหมือนสารถีมือใหม่ ที่ยังตื่นเต้นไปกับสิ่งต่างๆ จิตจึงยังวางลงเป็นอุเบกขาไม่ได้
อืม
ส่วนพระอรหันต์นั้นเหมือนกับสารถีผู้ชำนาญที่รู้เท่าทันความจริงของโลกและชีวิต จนจิตวางลงตัวเป็นอุเบกขาโดยอัตโนมัติ นี่คือจุดที่สำคัญมากครับ คืออุเบกขาไม่ใช่การพยายามวางเฉย แต่มันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเอง เมื่อปัญญาถึงที่สุดแล้ว ปัญญากับอุเบกขาจึงเป็นสิ่งที่ต้องมาคู่กันเสมอ
ภาพของสารถีที่สงบนิ่ง แต่ตื่นรู้นี่มันทรงพลังจริง ๆ ค่ะ มันทำให้เราเห็นเลยว่าอุเบกขาไม่ได้ทำงานอย่างโดดเดี่ยวในสุญญากาศใช่ไหมคะ มันต้องมีคุณธรรมอื่น ๆ ประกอบด้วย
ถูกต้องครับ มันไม่อยู่เดี่ยวๆ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของทีม และเป็นกัปตันทีมที่สำคัญมากด้วย
ซึ่งนั่นก็คือประเด็นต่อไปที่เราจะคุยกันคืออุเบกขาในฐานะองค์ประกอบสุดท้ายและสำคัญที่สุดในหลักพรหมวิหาร 4 ที่หลายคนท่องกันได้
ครับผม เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา แต่ความสัมพันธ์ของ 4 ตัวนี้น่าทึ่งมากครับ
ถ้าจะทบทวนสั้นๆนะครับ เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ และมุทิตาคือการพลอยยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ทั้ง 3 ข้อนี้เป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนให้ออกไปช่วยเหลือเกื้อกูลโลก
แล้วอุเบกขาก็เข้ามาทำหน้าที่ในตอนท้าย เหมือนเป็นผู้จัดการสถานการณ์
ครับ คือวางใจให้เป็นกลาง เมื่อเราได้ทำหน้าที่ตามหลักเมตตา การุณา มุทิตาอย่างเต็มที่แล้ว แต่ผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง หรือเมื่อเราพิจารณาด้วยปัญญาแล้วเห็นว่าการเข้าไปแทรกแซงอาจจะเกิดผลเสียมากกว่า
สิ่งที่น่าทึ่งในระบบนี้ก็คืออุเบกขาทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้คุมเกม หรือเป็นธรรมะที่ค้ำจุนอีก 3 ข้อแรก ให้อยู่ในสภาวะที่พอดีและเหมาะควร
อืม
ไม่ให้มันสุดโต่งไปจนกลายเป็นโทษ ในทางธรรมจะมีคำว่าศัตรูใกล้ คือสิ่งที่ดูเผินๆแล้วคล้ายกันมาก แต่จริงๆแล้วเป็นคนละเรื่องและเป็นโทษด้วย
น่าสนใจค่ะศัตรูใกล้ของแต่ละข้อเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างเมตตา ถ้าเรามีมากเกินไปจนขาดปัญญากำกับ มันอาจกลายพันธุ์เป็นราคะ หรือความรักแบบยึดติด มีเงื่อนไข มีความใคร่เข้ามาเกี่ยวข้องได้ง่าย
อ๋อ คือจากที่อยากให้เขามีความสุขเพื่อตัวเขาเอง กลายเป็นอยากให้เขามีความสุขเพื่อที่เราจะได้มีความสุขด้วย
ๆ ใช่ครับ
มันมีเงื่อนไขของตัวเราเข้าไปปนเปื้อน
จนเรากลายเป็นทุกข์ไปด้วย กินไม่ได้นอนไม่หลับ นั่นก็ไม่ใช่กุศลแล้ว
อืม
แต่มันกลายเป็นความเศร้าโศกซึ่งเป็นอกุศลธรรม มันเหมือนเรากระโดดลงไปในหล่มโคลนเพื่อช่วยคน แต่สุดท้ายก็จมไปด้วยกัน หรือมุทิตา ถ้ามีมากไปจนเกินงาม ยินดีกับเขาจนเพลินหลงระเริง หรือที่แยบยลกว่านั้นคือ แอบหวังผลประโยชน์ซ่อนเร้น มันก็ไม่ใช่คุณธรรมที่บริสุทธิ์อีกต่อไป
เข้าใจแล้วค่ะ ดังนั้นอุเบกขาจึงเข้ามาทำหน้าที่เหมือนเป็นเบรกเกอร์ คอยตัดไฟไม่ให้คุณธรรมข้ออื่น ๆ มันล้นจนกลายเป็นโทษ เป็นการวางใจให้เป็นกลาง เพราะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่า เราทำได้เท่านี้ หรือการทำมากกว่านี้จะเกิดผลเสีย
ดังนั้นการวางเฉยในบริบทของพรหมวิหารสี่จึงเป็นการกระทำของจิตที่เปี่ยมด้วยปัญญาอย่างยิ่งเลยครับ มันไม่ใช่การนิ่งดูดาย แต่คือการทำหน้าที่ของตนอย่างถึงที่สุดแล้ว และยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยด้วยใจที่สงบ ไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลยตั้งแต่แรก
ที่ผ่านมาเราพูดถึงอุเบกขาในมิติที่คนทั่วไปคุ้นเคยกันนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วแนวคิดนี้มีความลึกซึ้งซับซ้อนกว่านั้นมาก ในคัมภีร์มีการจำแนกอุเบกขาไว้หลาย ๆ ประเภทมากค่ะ อย่างในแหล่งข้อมูลที่เราเจอมาระบุไว้ถึง 10 อย่างเลยทีเดียว
ครับ ซึ่งเราคงไม่ต้องลงรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แต่การที่มันถูกจำแนกไว้เยอะขนาดนี้ ก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าสภาวะวางเฉยนั้นเกิดขึ้นได้ในหลายระดับ และหลายบริบทของการปฏิบัติ
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับศีลธรรมพื้นฐาน ไปจนถึงระดับการบรรลุธรรมขั้นสูงสุด
ใช่ค่ะ ขอยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพ เช่น สังขารุเปกขา นี่คืออุเบกขาระดับสูงมากค่ะ
ครับ
เป็นการวางเฉยที่เกิดจากการใช้ปัญญาพิจารณา จนเห็นความจริงของสรรพสิ่งในโลกว่าล้วนเป็นไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง พอปัญญาเห็นความจริงตรงนี้แจ่มแจ้ง จิตมันก็วางเฉยต่อความเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ได้เอง ไม่ได้ไปยึดไปถือหรือตีโพยตีพายกับมัน
ซึ่งก็สะท้อนกลับไปที่อุปมาเรื่องสารถีผู้ชำนาญอีกครั้งนะครับ สังขารุเปกขา ก็คือสภาวะจิตของสารถีที่ชำนาญถึงขีดสุด จนรู้เท่าทันธรรมชาติของม้าถนนหนทาง และทุกสิ่งทุกอย่างจนไม่มีอะไรทำให้ประหลาดใจหรือหวั่นไหวได้อีกต่อไป
นอกจากนี้ยังมีมุมมองเชิงปรัชญาจากบทความวิชาการที่น่าสนใจด้วยค่ะ เขาได้แบ่งสภาวะของอุเบกขาที่เกิดจากการปฏิบัติภาวนาออกเป็น 3 ระดับ ซึ่งดิฉันว่ามันน่าทึ่งมากเลยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ การแบ่งเป็นระดับขั้นแบบนี้
คือที่ดิฉันทึ่งคือเขาเริ่มจากกายก่อนเลยค่ะ ดิฉันนึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆมาตลอด บทความนี้บอกว่าระดับแรกคือระดับนิ่งค่ะ
อืม
เริ่มจากกายที่นิ่งก่อน เมื่อกายสงบ จิตก็รับรู้ความนิ่งของกาย แล้วจิตก็นิ่งตามไปด้วย เป็นความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
น่าสนใจมาก ปกติเรามักจะคิดว่าต้องเริ่มจากจิตไปกาย แต่นี่คือการบอกว่ากายก็ส่งผลกลับมาที่จิตได้อย่างมหาศาลเช่นกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของการทำสมาธิเลยนะครับ แล้วระดับต่อไปคืออะไรครับ
พอจิตนิ่งแล้วก็จะเข้าสู่ระดับวางค่ะ เมื่อจิตสงบ มันจะเริ่มมีกำลังพอที่จะวางเฉยต่อสภาวะต่างๆ ที่เข้ามากระทบได้ ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ มันจะเห็นแล้วก็ปล่อยผ่านไป ไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อ และระดับสูงสุดคือระดับปล่อยค่ะ คือจิตมีกำลังมากพอจนสามารถเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในจิตของตัวเองได้เหมือนเราดูหนังอยู่
ครับ
จนเกิดการปล่อยวางและเป็นอิสระจากกายและความคิดปรุงแต่งในที่สุด
สิ่งที่มุมมองเหล่านี้ชี้ให้เราเห็นก็คือ อุเบกขาไม่ใช่สภาวะที่เกิดขึ้นลอยๆ หรือแค่คิดเอาว่าจะเฉย แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการฝึกฝน การปฏิบัติ การภาวนา
อืม
ที่ต้องค่อยๆ พัฒนาไปทีละขั้น จากระดับหยาบคือการควบคุมกาย ไปสู่ระดับที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น คือการเฝ้าดูจิต มันเป็นกระบวนการ ไม่ใช่การตัดสินใจเพียงครั้งเดียว
เอาละค่ะ จากที่เราได้สำรวจข้อมูลจากหลายแหล่งที่มา ทั้งจากกระทู้สนทนางานเขียนของพระอาจารย์ ไปจนถึงบทวิเคราะห์เชิงปรัชญา เราน่าจะพอเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากแล้วนะคะ ว่าเส้นแบ่งที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหน
ถ้าจะให้กลั่นเอาแก่นสำคัญที่สุดที่เหมือนกันในทุกแหล่งข้อมูล ก็คงจะหนีไม่พ้นคำสั้นๆคำเดียวจริงๆครับ คือคำว่าปัญญา
ถูกต้องค่ะ ปัญญานี่แหละค่ะ คือเส้นแบ่งที่แท้จริง หลังจากที่เราได้ขุดคุ้ยข้อมูลทั้งหมดนี้ เราพบว่าศัตรูที่แท้จริงของการกระทำที่เปี่ยมด้วยความกรุณา ไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่คือความโง่เขลา
ครับ
การเฉยแบบไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจสถานการณ์นั่นคือ เฉยโง่ หรืออัญญานุเบกขา ซึ่งเป็นอันตรายและเป็นอกุศล
ในขณะที่การเฉยเพราะรู้เท่าทันความจริงตามเหตุปัจจัยทำหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุดด้วยเมตตากรุณาแล้ว และปล่อยวางผลลัพธ์ให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมด้วยใจที่สงบ นั่นคืออุเบกขาที่แท้จริง มันไม่ใช่การนิ่งดูดาย แต่คือการเข้าไปจัดการสถานการณ์ด้วยความสงบและปัญญา แล้ววางใจเป็นกลางต่อผลที่จะเกิดขึ้น
พอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เราจะเลิกใช้คำว่าปล่อยวาง หรือวางอุเบกขา เป็นข้ออ้างและการไม่รับผิดชอบ
ครับผม
เพราะเราจะรู้ว่าก่อนจะวางได้ เราต้องทำและรู้อย่างถึงที่สุดก่อน
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อนะครับ ในเมื่อแหล่งข้อมูลชี้ตรงกันว่า สภาวะอุเบกขาที่สมบูรณ์นั้น คือสภาพจิตของพระอรหันต์ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สูงมาก
ค่ะ
คำถามก็คือสำหรับคนธรรมดาทั่วไป ในบ่ายวันอังคารที่หัวหน้ากำลังต่อว่า หรือลูกกำลังร้องไห้งอแง เราจะสามารถฝึกฝนการวางใจให้เป็นกลางอย่างมีปัญญา โดยไม่เผลอไปสู่ความเฉยเมยแบบเฉยโง่ได้อย่างไร
อืม
อะไรคือจุดเริ่มต้นเล็กๆก้าวแรกที่เราพอจะทำได้ในตอนนี้เลย เพื่อขยับจากการเฉยเพราะไม่รู้ ไปสู่การนิ่งเพราะเข้าใจ